สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันนะคะคลิปนี้ก็มาดูแกงฟักใส่กระดูกซี่โครงหมูเหมือนเดิมค่ะ FC ค่ะวันนี้ค่ะ พอดีคุณพ่ออยากทานร้อนๆเหมือนเดิมค่ะก็จะใส่ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักใส่ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ FC ค่ะ วันนี้ครูพันธ์จะใส่น้ำปลาร้า1 ทัพพีเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปนี่ค่ะ น้ำปลาร้า1 ทัพพีก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ภูมิพันธ์ก็จะชิม ใส่ช้อนนะคะ ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือ ก็รอเอือเกลือ ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลก็ประมาณ ครึ่งช้อนชา นี่ค่ะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ตัดรสให้อร่อย แล้วก็ใส่น้ำปลา วันนี้จะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ วันนี้จะใส่น้ำปลาด้วยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป นี่ค่ะน้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไป1 ช้อนโต๊ะ หอมๆค่ะ ปรุงไม่ยากค่ะแต่แล้วก็จะมีต้นหอม กับ ใบแมงลักมาใส่ ช่วง นี้ ช่วงเวลาเราจะปิดไฟแล้วค่ะ ก่อนยกลงอะค่ะก็นำต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักมาใส่ด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะโอ้โห นี่ค่ะ FC ค่ะแกงฟักแกงฟัก แกงแบบบ้านเรานี่แหละค่ะพี่น้อง แกงลาวๆใส่น้ำปลาร้า นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ ต้มให้เปื่อยก่อนให้ตุ๋นให้เปื่อยก่อนค่ะ ให้เปื่อย ที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือชูรส ใส่ชูรสลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะชูรสลงไป ครึ่งช้อนชา แซ่บๆเลยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า1 ทัพพีนะคะ น้ำปลา1 ทัพพี เมื่อกี้ยังไม่ถึงทัพพีเท่าไหร่ น้ำปลาร้า1 ทัพพี น้ำปลา1 ทัพพีเลยค่ะ เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง จะพอดีเลยค่ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อน เกลือก็ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชา อร่อยกลมกล่อม แต่ชูรสครึ่งช้อนชา แซ่บๆเลยนะคะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง หอม อร่อยเลิศเลยค่ะ ครูพันธุ์ยังไม่ได้ใส่อะไร ใส่พริก ใส่มะนาวสักลูกหนึ่งนะคะ ใส่มะนาวน้ำมะนาวสักลูกหนึ่ง เปรี้ยวตัดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักค่ะ มะนาวลูกหนึ่งค่ะ บีบจวดเลยค่ะนี่ค่ะ จวด นี่ค่ะ ใส่น้ำมะนาว ปึ๊บ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ต้ม แกง กระดูกซี่โครงหมูเปื่อยๆใส่ฟัก ใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอมอู้แซ่บหลายพี่น้องนี่ค่ะข่าตะไคร้ ใส่ข่าใส่ตะไคร้หอมๆใบมะกรูดด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ หมดเลยใช่ไหมคะคุณฤทธิ์ขาใบแมงลัก แบ่งใส่เนาะ หอมๆค่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละ ใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอมก็เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะแกงแป๊บเดียวเสร็จ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะต้มฟักให้คุณพ่อกินตอนเที่ยงค่ะแม่ค่ะป้าดอกค่ะ แกงฟักใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอม ใส่กระดูกซี่โครงหมูค่ะ ป้ารับสักถ้วยไหมคะพอดีพ่อชอบค่ะเมื่อวานบอกว่าคือแซ่บแท้ป้าซาน
อัน FC ไม่ใช่กำปีว่า
แซ่บ นั่นบอก
แซ่บไปแซ่บ
นั่นเห็นไหม
เราจะได้บุญหลาย
ได้นี่เอาสักถุงใช่ไหมคะเดี๋ยวรอเอาไปเลยใช่เอาเลยใช่ไหมคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวตักให้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะใส่ใบแมงลักลงไปปึ๊บเนี่ยโอ้พี่น้องแซ่บหลายเด้อบัดนี้ค่ะใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ป้าดอกล่ามถุงหนึ่ง ไปกิน นี่ค่ะโอ้ยหอมห่วยห่วยพี่น้อง ปิดไฟได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เปิดพี่น้องมาเบิ้งด้วยค่ะคุณอ่ะโอ้ แกงฟักใส่กระดูกซี่โครงหมูใส่ใบแมงลักหอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะคุณอ่ะ สุดๆเลยค่ะ FC ค่ะหน่อยเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงกระดูกซี่โครงหมูใส่ฟักใส่ใบแมงลักใส่ต้นหอมพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะกุมพันใส่น้ำปลาร้า1 ทัพพีน้ำปลา1 ทัพพี เกลือครึ่งช้อนชาผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้อง น้ำวันนี้ก็ลิตรครึ่งนะคะ น้ำแค่ลิตรครึ่งไม่ได้ใส่เยอะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กระดูกซี่โครงหมูครึ่งกิโลค่ะ ฟัก1 ลูกค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ